สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ช่อง Herb Channel อีกแล้วนะคะวันนี้จะทำการรีวิวเครื่องสำอางทั้งหมดที่มีกันนะคะทุกคน วันนี้จะเริ่มเปิดจากกลุ่มก่อนเลยนะคะทุกคนเนาะก็จะเป็นอันนี้นะคะ นี่เลย อันนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นอะคริลิกใสนะคะ ทุกคนอันนี้ที่เก็บอันนี้เป็นอะคริลิกใสเนาะ เราซื้อมาจาก Shopee นะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะมาเริ่มจาก lipstic กันก่อนเลยนะคะ lipstic ส่วนแรกก็จะเป็นอันนี้นะคะ ทุกคนเนาะนี่ เป็นของ iUnify นะคะ อันนี้เราสั่งมาจาก Shopee เนาะ ราคาแท่งละ 20 กว่าบาทนะคะทุกคน หรือว่า 20 บาทนี่แหละจำไม่ได้เนาะ แต่ว่าไม่น่าแพงนะคะ นี่ให้ดูแท่งนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยว่ามันสวยมากเลยนะคะทุกคน มันจะสีชมพูไล่มาสีฟ้าเนาะ ราคาก็ไม่แพง มีหลายเฉดสีนะคะทุกคน อันนี้ยังไม่ได้เคยรีวิวเนาะ แต่จะเริ่มอันต่อไปเลยนะคะทุกคนเนาะ อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้เลย นี่ ลิปอันนี้นะคะทุกคนนี่ เนาะ อันนี้จะเป็นลิป เบอร์ 02 นะคะ สีแบบอันนี้ไม่ได้ใช้นี่เพิ่งสั่งมานะคะทุกคน แท่งละ ไม่เกิน 9 บาท น่าจะ 1 บาท หรือเปล่า ไม่เกิน 9 บาทนะคะอุ้ย ต่อไปเป็น lipstic ตัวนี้เลยนะคะทุกคนเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ ยี่ห้อนี้นะคะอุ้ยยิ้มวิมวิมบุมบัมบุมบุมเลยนะคะ สีจะเป็นประมาณนี้ นี่ โฟกัสไหม อันนี้เราสั่งมาใน Shopee นะคะทุกคนเนาะ แท่งละไม่เกิน 9 บาทเนาะ ช่วงนี้เลยนะคะทุกคนไปจัดได้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ ของ NYX เนาะ อันนี้เป็นสีส้มที่แบบว่าส้มส้มของส้มเขาผิดนะคะทุกคนเป็นเบอร์ 12 นะ นี่ เห็นไหม โฟกัสไหม คือมันส้มมากจริงๆอะแต่ว่าเล่มลิปก็จะแบบกุดๆงอๆหน่อยนะคะทุกคนเนาะ ช่างมันเถอะเนาะ อันนี้คือแบบแทบไม่กล้าใช้เพราะมันส้มมากนะคะ ต่อไปเป็นลิป favorite แบบ favor แบบเวอร์เวอร์วิวนะคะ ก็จะเป็นของอันนี้นะคะ สภาพก็คือแบบว่า ป้ายหายไปหมดแล้วนะคะทุกคนเนาะ เป็นของจีน่าแกรมเนาะ แท่งละเท่าไหร่ไม่รู้ คือดูข้างในทุกคน คือเหลือแค่นี้ ลิปนี้มีประวัติยาวนานนะคะทุกคนเนาะ นี่เป็นเบอร์ 02 นะคะ สีนี้สวยมาก สีเข้ากับปากเลยนะคะทุกคน ใช้ไปโรงเรียนนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะ ต่อไปเป็นลิปแบบ liquid บ้างนะคะทุกคนเนาะ ก็จะเป็นอันนี้เลย นี่ เป็นลิปของซาสินะคะทุกคนเนาะ มี 2 เบอร์นะคะ มีเบอร์ 401 กับ 105 นะคะทุกคนเนาะ อันนี้เราซื้อที่วัตสันนะคะ ราคา ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคน ตอนนั้นมีช่วงโปรโมชั่นในวัตสันเนาะ ถ้าจำไม่ได้ขอโทษทีด้วยนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นของ 4U2 นะคะ นี่ อันนี้มี2เบอร์เหมือนกันนะคะ มี W37 กับ V50 นะคะ อันนี้จะมี3เนื้อ อันนี้ซื้อเนื้อเวลเวตมานะคะ กับอันนี้จำเนื้อไม่ได้ทุกคน เราจำไม่ได้เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเราซื้อมาโทนสีแดงเนาะ สวยมาก ยี่ห้อนี้ใช้ดีเหมือนกันนะคะทุกคนแนะนำเนาะ เราซื้อในที่วัตสันเนาะ แท่งละ เท่าไหร่ไม่รู้เราซื้อช่วงโปรอะค่ะทุกคนที่มัน1บาท อีกชิ้นหนึ่ง1บาทนะคะทุกคน แต่ตอนนี้มันหมดไปแล้วเนาะ เราจำไม่ได้แล้วว่าแท่งเท่าไหร่ ต่อไปเป็นลิปซองนะคะทุกคนเนาะ ลิปซองตัวแรกก็คือนี่เลย ตัวนี้นะคะทุกคนนี่ ของสิวันนานะคะ เป็นลิปซองของสิวันนาเนาะ อันนี้เราได้มาซองละ20บาทเองนะคะทุกคนถูกมาก 20 บาทฮัลโหล ซื้อมากทุกคนถูก แล้วไม่ได้ซื้อมาก ถูกมากทุกคน มันถูกแบบถูกที่สุดของถูกนะคะทุกคนเนาะ สีเนื้อดีมากแบบดีจริงๆนะคะทุกคนเนาะ นี่ซื้อใน Shopee นะคะ มันมี5เฉดสีเนาะ แต่ว่าตอนนี้อีก2เฉดสีคือแม่ดิฉันเอาไปใช้แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้คือหายไปไหนไม่รู้เนาะ ที่จริงเรามีลิปแท่งเยอะกว่านี้นะคะทุกคน แต่ว่าแม่ดิฉันเอาไปเนาะ ลิปก็หายไปไหนไม่รู้ทุกคนหายไปเลยเนาะ ต่อไปเป็นลิปซองต่อไปนะคะทุกคน ลิปซองต่อไปก็เป็นของอันนี้นะคะทุกคนเนาะ นี่ เห็นไหมแบบประมาณนี้เนาะ ยี่ห้อนี้นะ เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นของนามิเนาะ โซชิเกิลเนาะ ใช่ไหม โซชิเกิลไหม ใช่ไหม ใช่แล้ว อันนี้มี5มี6เฉดสี ใช่ 6เฉดสีนะคะทุกคน 6เฉดสี นั่นแหละ 6เฉดสีเลย เราได้ราคาซองละ25บาทเองนะคะทุกคนใน Shopee เนาะ รีบไปตามนะคะทุกคน 25 บาท เนื้อตัวนี้คือดีมากนะคะทุกคนเนาะ ถ้าเกิดในเซเว่นมันจะซองละ49บาทนะคะ ที่เซเว่นก็มีขายแต่ว่ามัน49บาทเนาะ ต่อไปก็จะ ลืมบอกไปนะทุกคนเนาะ ลิปของนามิโซชิเกิลตัวนี้เรารีวิวไปแล้วนะคะทุกคนเนาะ ในคลิปเก่าไปดูได้นะคะทุกคน เรารีวิวไปแล้วหมดแล้วทุกสวอตทุกสีไปแล้วเนาะ สองสีวันนะก็สวอตไปแล้วนะคะ ไปดูกันได้นะคะ คลิปเก่าๆเนาะ ต่อไปเป็นลิปมันบ้างนะคะทุกคน ก็จะเป็นของอันนี้เลย นีเวียนะคะทุกคน อันนี้มีสตรอเบอรี่กับพีชนะคะ ที่อยู่ที่บ้านเนาะ แต่ว่ากลิ่นพีชหายไปไหนไม่รู้ค่ะ แม่ดิฉันเอาไปแล้วก็หายไปแล้วค่ะทุกคน บอกเลยฟ้อง หายไปไหนไม่รู้อะ คือมันก็ดีนะทุกคนอะ แต่มันเละแล้วอะ มันละลายทุกคนมันร้อนอะ แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ต่อไปก็อันนี้นะคะ นี่เลย ของวัสลีนเนาะ อันนี้เป็นกลิ่น butter นะคะทุกคน อันนี้ใช้ก่อนนอนเนาะ จะทำให้ปากชุ่มชื้นมากนะคะทุกคน เราลองดมซิ หอมไหมคะ หอมไหม หอมใช่ไหม ไปซื้อกันได้นะคะทุกคนเนาะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ต่อไปจะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะทุกคนเนาะ เราจะเริ่มจากของสิวนากันก่อนเลยนะคะทุกคนเนาะ นี่เลยนะคะของศิวนานี่เลย ศิวนาคัลเลอร์นะคะ อันนี้มีเบอร์1อะไรเบอร์เบอร์01กับ02นะคะทุกคน เราซื้อมา2อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ เราสั่งมาใน Shopee เนาะเราจำราคาไม่ได้แล้วนะคะทุกคนไม่แพงเท่าไหร่เนาะ ต่อไปก็จะเป็นคงอยู่ในคอนซีลเลอร์อยู่นะคะทุกคนเนาะก็จะเป็นอันนี้เลยนี่ อันนี้เราซื้อใน Shopee เหมือนกันนะคะทุกคนเนาะ เราจำราคาไม่ได้นะ อันนี้มี2เบอร์เนาะ อะไรมีเบอร์มี2เบอร์นะคะทุกคนเนาะมี Warm Natural กับ Natural นะคะ จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ใช้ดีมากใช้ดีจริงๆชอบที่สุด ต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นที่เขียนคิ้วนะคะทุกคนเนาะก็จะเป็นของอันนี้เลยนี่ iUnify นะคะยี่ห้อเดียวกับลิปเนาะอันนี้เราจำราคาไม่ได้นะคะทุกคนแต่เราซื้อมาใน Shopee นะคะทุกคนเนาะไปหาซื้อกันได้เนาะ ต่อไปจะเป็นอายไลเนอร์นะคะทุกคนเนาะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะอายไลเนอร์ก็จะเป็นอันนี้นี่ เห็นไหมไม่รู้เห็นไหมนะ อันนี้เราเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ทดลองใช้เลยนะคะใน Shopee เหมือนกันเนาะ เราจำราคาไม่ได้น่าจะไม่เกินแท่งละ9บาทนะคะแล้วในช่วงราคาโปรโมชั่นของ Shopee เท่านั้นนะคะทุกคนค่ะไปซื้อกันได้นะคะทุกคนไม่ถึง9บาทเองอะถูกมาก ถูกจริง ต่อไปเป็นมาสคาร่านะคะทุกคนเนาะก็จะเป็นอันนี้เลย เห็นไหมอะ ไม่รู้เห็นไหมนะอันนี้เป็นมาสคาร่าเนาะเราได้ราคาแท่งละไม่เกิน9บาทเหมือนกันนะคะทุกคนเนาะเราสั่งใน Shopee นะคะ ต่อไปจะเป็นฟองน้ำเนาะ นี่เลยนะคะทุกคนฟองน้ำของอีชั้น คือสภาพก็คือเยินมากเยินที่สุดถึงที่สุดของที่สุดนะคะทุกคนเนาะ อันนี้เราเพิ่งใช้มาเลยเพิ่งเวลาใช้เราต้องไปชุบน้ำก่อนนะคะทุกคนเนาะแล้วก็บีบน้ำออกอย่างนี้นะคะทุกคนถึงจะมาใช้ได้เนาะ ต่อไปเป็นแปรงกันบ้างนะคะทุกคนเนาะเราจะมีนี่เลย แปรงของอีซัน ก็จะของจะเป็นของยี่ห้อนี้เนาะ นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคนอันนี้ซื้อใน Shopee นะคะทุกคนเนาะ ราคาไม่เกิน200บาทนะคะทุกคนเนาะถูกมากและคุ้มมากทุกคนเลยแบบ อยากให้ทุกคนเห็นนะดูนะ ดูมันนุ่มมากนะเอ้ยเอามือออกก่อนมันนุ่มมากนะคะทุกคนดูสิ ดูขนดิ นุ่มมากอ่ะ ดีจริงๆทุกคน ต่อไปเป็นแป้งเนาะก็จะเป็นอันนี้เลย ของซาสินะคะต่อไปเป็นที่เก็บแล้วนะเหลือหมดแล้วนะทุกคน หมดจริงๆอันนี้เป็นอะคริลิกใสนะคะทุกคนเนาะอันนี้เราซื้อมาพร้อมเกะนะคะทุกคนเราซื้อที่เก็บ lipstic มาแล้วก็เป็นเกะด้วยนะคะ3ชั้นเนาะใน Shopee เหมือนกันนะคะทุกคนเนาะไปหาซื้อกันได้นะคะราคาไม่เกิน ไม่น่าจะเกิน200นะคะสอบเป็นชุดๆอะ จำไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนเราไปหาดูเนาะพิมพ์ว่าอะคริลิกใสเนาะมันก็น่าจะขึ้นเลยนะคะทุกคนเนาะต่อไปจะเป็นพาเลตกันนะคะทุกคนเนาะเราจะเริ่มจากพาเลต contour แล้วก็ไฮไลท์ก่อนเลยนะคะทุกคนเนาะก็จะเป็นของอันนี้เลยนะคะทุกคนนี่จะเปิดให้ดูนะ นี่ ของ ODBO นะคะทุกคนเนาะ เป็นแบบราคาถูกแล้วก็ดีนะคะทุกคนเนาะอันเนี้ยดีมากทุกคนไปหาซื้อกันได้เนาะใน Shopee นะเราจำราคาไม่ได้นะคะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนเนาะต่อไปก็จะเป็นพาเลตตากันนะคะทุกคนก็จะเป็น2ตัวนี้เนาะ ของสิวนานะคะมีเบอร์01กับ02นะคะเราก็ซื้อมา2เบอร์เลยเนาะ นี่ ต่อไปก็เป็นพาเลตตาของ ODBO นะคะนี่เลยเนาะเราซื้อมาเอ้ยกลับด้านเราซื้อมา2กล่องนะคะทุกคนนี่อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะแต่นี้แกะแล้วนะคะ เราซื้อมาเก็บไว้นะคะทุกคนเนาะ <laughs> อะไรจำราคาไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนเนาะเพราะว่าสมองของอีฉันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะทุกคนเนาะ ขอโทษคุณทุกคนด้วยนะคะต่อไปก็จะเป็นของ skincare นะคะทุกคนเนาะเราจะเริ่มจากตัวแรกเลยนะคะทุกคน ก็คือตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้เป็นอะลูเวล่านะคะทุกคนแต่ว่าอันนี้เราใช้หมดแล้วนะซื้อที่ 7-Eleven นะคะ อันนี้เราใช้ประมาณครึ่งเดือนไม่ก็เดือนหนึ่งนะจำไม่ผิดอ่ะทุกคนเนาะราคาน่าจะ49 บาท น่าจะประมาณนี้นะ ไม่39หรือก็39ไม่ก็59เท่าไหร่นี่แหละทุกคนเราจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ เราไปหาดูกันนะคะทุกคนเนาะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะทุกคนนี่ เห็นไหมอันนี้จะเป็นแตงโมคูต้าเข้มข้นเลยนะคะทุกคนอันนี้เราไปใช้ก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้านะคะทุกคนเนาะมันจะให้ความชุ่มชื้นเนาะ เขาบอกว่าเป็นน้ำตบนะคะทุกคนเนาะแต่ว่าเราเอามาทาหน้าเนาะรู้สึกว่ามันดีนะคะทุกคนมันให้ความชุ่มชื้นดีมากนะคะทุกคนเนาะ แนะนำเลยนะคะอันนี้49 บาทหรือเปล่านะหรือ39ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะทุกคนเนาะต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนเนาะ แต่อันนี้คือแบบดีอ่ะจริงๆ ของ Face to Face นะคะไปหาซื้อได้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะทุกคนเนาะนี่ ของ Q Paste นะคะอันนี้แบบว่าให้ความชุ่มชื้นขั้นสุดจริงๆนะคะทุกคนเนาะ แต่ว่าที่เราใช้มาเรารู้สึกว่ามันเหนอะหน้าทุกคนตัวเนี้ย รู้สึกว่ามันเหนอะหน้าจนเกินไปเนาะมันรู้สึกแบบว่ามันแบบตอนนอนใช่ไหมทุกคนมันจะแบบเหนียวๆอ่ะหนึบๆหนึบๆไงไม่รู้อะทุกคนอันเนี้ยแต่ตื่นมาปุ๊บรู้สึกว่าหน้ามันแบบเนียนกระชับรูขุมขนดีมากเลยนะคะทุกคนเนี่ย นี่เราซื้อตามใน TikTok เนาะมันฮิตนะคะทุกคนเราก็เลยไปซื้อมาเนาะแต่เราใช้ไม่หมดอะรู้สึกว่ามันเหนอะหน้าจนเกินไปนะคะทุกคนเนาะ ต่อไปก็จะเป็นที่ลดสิวนะคะนี่เลยของมิซูมินะคะตัวนี้คือขั้นสุดของการลดสิวนะคะนี่ใช้จนหมดแบบ เกลี้ยงแล้วนะคะทุกคนคืออันเนี้ยเป็นเจลแต้มสิวนะคะคือใช้ดีมากใช้ปุ๊บวันต่อมาปุ๊บรู้สึกว่าสิวมันจะแห้งๆเลยนะคะทุกคน เราใช้ไป 2-3 วันก็คือสิวหายไปเลยแต่ว่ายังมีรอยอยู่นะคะแต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆรอยมันก็จะหายไปเองนะคะทุกคน มันมีอีกสูตรหนึ่งด้วยนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อมาเนาะ 49 บาทนะคะ ตัวนี้เราจำได้ หมดไปแล้วนะคะทุกคนกับเครื่องสำอางทั้งหมดที่เรามีเนาะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะทุกคนเนาะ หรืออยากให้รีวิวตัวไหนแยกก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนเนาะ ใครที่ดูผ่าน YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจเนาะ ส่วนใครดูผ่าน Facebook นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนเนาะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย